สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้อาจารย์มัลลิกามาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อสุดยอดความลับในการเป็นนายหน้ารับขายฝากโดยใช้เงินเงินคนอื่นนะคะ วันนี้อาจารย์ไปรับขายฝากมาหนึ่งแปลงโดยใช้เงินคนอื่นนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการขายฝาก วันนี้ไปไปกรมที่ดินไปรับขายฝากมาที่ดินทั่วไปเนี่ยเเราจะตีให้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะคะ ดอกเบี้ยก็ตามกฎหมายได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือเขาเรียกกันว่า ห้า สลึงต่อเดือนนะคะ แล้วก็สัญญาตามกฎหมายอย่างทั่วไปก็หนึ่งปี แต่ว่าเต็มที่ขยายได้อีกนะคะ ถ้าส่งดอกก็ขยายได้จนถึง สิบ ปีเลยนะคะ ทั่วไปก็จะมีค่านายหน้านะคะ หรือค่าปากถุงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปทำนิติกรรมกันที่กรมที่ดินนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการโอน เหมือนซื้อขายเลย คิดเหมือนซื้อขายเลย มีค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษีตามอัตราภาษีก้าวหน้านะคะ อัตราภาษีก้าวหน้าบุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็ถ้าถือครองเกิน ห้า ปีก็มีค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถือครองเกิน ห้า ปีก็ไม่มีภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ก็เสียแต่อากรสแตมป์ แต่ถ้าก่อน ห้า ปีก็มีภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เสียอากรสแตมป์นะคะ การขายฝากคือสัญญาขายซื้อขายรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยมีระยะเวลาในการไถ่ถอนคืน คือการปล่อยกู้อย่างหนึ่ง โดยมีการทำนิติกรรมกันที่กรมที่ดินมีระยะเวลากำหนดแน่นอน กำไรที่ได้ก็คิดเป็นในรูปดอกเบี้ยนะคะ เอ่อ หากทรัพย์หลุดก็สามารถนำทรัพย์นั้นมาขายก็มีกำไรในราคาท้องตลาด แต่เวลาเรารับก็รับที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน ข้อดีของผู้ที่นำเงินมาลงทุนในเรื่องรับขายฝากเนี่ย ก็มีข้อที่หนึ่งก็เป็นเรื่องค่านายหน้า ค่าปากถุงบางทีก็ ในทุนก็มีขอแบ่งปากถุงค่านายหน้าบ้าง อันที่สองคือดอกเบี้ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายนะคะ แต่บางครั้งก็นายทุนก็จะขอมากกว่า อันนี้ก็สุดแล้วแต่เจรจาได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะในการเจรจา ส่วน ส่วนใหญ่ก็จะหักล่วงหน้า สอง เดือน อีกที่เหลือก็ทบเข้าไปเป็นปลายปีนะคะ ไปตอนไถ่ถอนแต่บางครั้งนายทุนก็อาจจะขอว่าให้จ่ายเป็นเช็คทุกเดือนได้ไหม เราก็ต้องมีเขียนเช็คให้ทุกเดือนนะคะเป็นรายเดือนแต่บางคนไม่สามารถที่จะจ่ายเช็คทุกเดือนได้ก็เอาไปทบยอดเป็นทุนทรัพย์ถ่ายถอนตอนปลายปีเราก็เวลาลงทุนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถนอกจากเราลงทุนเองแล้วเนี่ยก็ไปรวมหุ้นกันรับจากเพื่อนฝูงเอามารวมขันกันบางทีเคสใหญ่ๆแต่ว่าเราทุนทรัพย์ไม่ไม่ถึงนะคะบางเคสเนี่ยเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยก็มีการลงขันกันหุ้นกันในการรับนะคะได้แล้วก็ในหน้าเนี่ยเรียกว่ามีค่าที่ปรึกษาด้วยนะคะบางทีก็ต้องมีการวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ว่ามันดีไม่ดียังไงให้กับนายทุนนะคะมีค่าที่ปรึกษาข้อดีของการเป็นเอาเงินมาลงทุนเป็นนายทุนรับขายฝากเนี่ยนะคะก็คือทำเป็นรายได้เสริมแทนที่จะเอาเงินฝากธนาคารดอกเบี้ยมันเดี๋ยวนี้ร้อยละหนึ่งต่อปีนะคะเรามารับอย่างนี้มาได้ตั้งสิบห้าเท่านะคะและแถมยังหักล่วงหน้าสองเดือนแล้วก็ยังได้รับเป็นรายเดือนฝากประจำยังต้องรายปีสิ้นปีถึงจะสามารถที่จะมีดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งอันนี้ได้ทุกเดือนเลยอพอเราไป survey ไม่เสียเวลามากเราไป survey วันนี้เราก็มีข้อมูลเปรียบเทียบราคาตลาดเราก็สามารถที่จะอีกวันสองวันเราก็นัดทำแคชเชียร์เช็คก็ไปรับกันเลยนะคะถือว่าเป็น passive income การันตีรายได้ค่ะได้ทุกเดือนเพราะทรัพย์อยู่กับเราเป็นโฉนดเราเป็นผู้ถือไว้นายทุนเป็นผู้ถือไว้นะคะเราก็ประเมินเช่นของสิบล้านเราก็รับประมาณสักหกล้านห้าล้านแล้วแต่เจรจานะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็สามารถที่นายทุนที่มีเครดิตดีๆมีวงเงินกับธนาคารก็เอาเงิน โอ ดี ของธนาคารเนี่ยนะคะเสีย โอ ดี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เราก็มาปล่อยต่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะเรากินผลต่างตั้ง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นายทุนบางรายก็เอาเงินจากแบงก์ยิ่งเงิน โอ ดี จากที่วงเงินที่มีนะหรือ เงินกู้อย่างเงี้ยเอามาปล่อยต่อก็มีนะคะกินผลต่างอีกบางครั้งเนี่ยข้อดีของผู้กู้ในแง่ผู้กู้นะคะบางครั้งชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะบางครั้งแบงก์ก็ไม่ปล่อยเราจำเป็นต้องใช้เงินกระทันหันนะคะมันมีหลายๆเรื่องประดังเข้ามาก็จำเป็นต้องใช้เงินกู้แบงก์ก็ไม่ได้ลูกค้าก็ต้องการขายทรัพย์มีทรัพย์สินขอให้มีทรัพย์สินอยู่ในมือบางครั้งขายยังไม่ได้กู้แบงก์ก็ไม่ได้ก็มาขายฝากก่อนเช่นสิบล้านเมื่อทำไปเมื่อสองวันนี้ของมูลค่าประมาณสิบล้านแต่ว่าถ้าขายเนี่ยขายสิบล้านขายมานานเป็นปีๆก็ขายไม่ได้เพราะบ้านมันทรุดโทรมมากเก่ามากแต่เอามาขายฝากได้สี่ล้านหกอันนี้เราก็ไปทำมาเรียบร้อยระหว่างนั้นหลังจากเราทำขายฝากแล้วเออเราก็บอกขายให้เขาเลยในระหว่างนั้นเนี่ยไม่ถึงเดือนเราก็ทำขายฝากต่อได้ในมูลค่าแปดล้านห้าเออเนี่ยทำไปเรียบร้อยตอนนี้ก็ขายฝากรอบขายขาดรอบสองแล้วแปดล้านห้ารับมาจำมาแล้วนะคะแต่ตอนรอบแรกเนี่ยไปดูห้าวันเท่านั้นเองที่ดินเนี่ยอยู่ตรงแถว เย็นอากาศแถวเชื้อเพลิงคลองเตยเนี่ยนะคะเป็นทาวน์โฮมสามสิบห้าตารางวาก็ทำไปเรียบร้อยห้าวันก็ก็จบขายฝากแล้วหลังจากขายฝากไปแล้วประมาณเดือนเศษๆเราก็ทำขายจริงให้เขาได้ด้วยค้าก็สามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจได้นะคะเพราะว่าต้องการใช้เงินด่วนจะไปทำธุรกิจเกี่ยวกับในเชิงเกษตรก็ต้องไปซื้อพืชไร่ซื้ออะไรเงี้ยนะคะพืชผลออกต้องใช้เงินในการไปซื้อจำนวนมากมาเก็บเอาไว้ของมันถูกเขาก็ไปลงทุนของเขาแต่ว่าแบงก์ก็ไม่ให้นะคะก็ต้องทำอย่างนี้ขายก็ไม่ได้นะคะช่วงนั้นข้อดีก็คืออย่างนี้ค่ะดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะคะก็เสียรายเดือนบาทยี่สิบห้าต่อเดือนเคสนี้ก็คือห้าสลึงหักล่วงหน้าสองเดือนข้อดีอีกอันนึงก็คือผู้ผู้กู้เนี่ยก็ไม่ต้องถูกตรวจเครดิตบูโรนะคะปกติไปกู้แบงก์ก็ต้องมีการตรวจเครดิตบูโรส่วนใหญ่แล้วบางทีก็มีปัญหากับกู้ไม่ผ่านในทุนขายฝากเนี่ยก็ดูแต่ตัวทรัพย์ประเมินมูลค่าทรัพย์แล้วก็ไม่ค่อยพิจารณาถึงเรื่องเครดิตบูโรไม่ดูเลยดูแต่มูลค่าทรัพย์แล้วก็ความสามารถของผู้กู้แบงก์เนี่ยต้องดูความสามารถของผู้กู้ในการชำระเงินกู้นะคะแต่ว่าในทุนเนี่ยไม่ต้องในทุนก็ส่วนใหญ่ตีราคาไม่มีเครดิตไม่ดูเครดิตบูโรตีราคามูลค่าทรัพย์เท่านั้นเองแล้วก็ให้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดไม่ใช่ราคาประเมินของกรมที่ดินนะคะราคาประเมินกรมที่ดินรับไม่ได้ค่ะในกรุงเทพเนี่ยมันต่ำมากต่ำกว่าราคาซื้อขายจริงเราเราจะยึดตัวราคาตลาดหรือไม่นั้นก็ต้องให้บริษัทประเมินเข้ามาช่วยประเมินเลยนะคะซึ่งอันนั้นก็จะใช้เวลาช้าแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายด้วยส่วนใหญ่ก็จะมีนายหน้าที่ช่ำชองทำเลตลาดเนี่ยแนะนำให้แล้วก็แนะนำดูราคาตลาดให้เป็นราคา ในทุนก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วยบ้างถ้าไม่มีก็มีนายหน้าที่ปรึกษาที่ดีคอยแนะนำนะคะก็ได้ส่วนทางด้านในเราไปทำเนี่ยก็ปลอดภัยด้วยนะคะทั้งสองฝ่ายก็คือว่าเราไปทำที่กรมที่ดินจดทะเบียนที่กรมที่ดินปลอดภัยอุ่นใจว่ามาถ่ายเมื่อไหร่ก็นายทุนก็ต้องให้ถ่ายตามกฎหมายนะคะนายทุนเองเนี่ยก็ในทางด้านนายทุนนะคะข้อดีคือได้ผลตอบแทนสูงกว่าฝากธนาคารข้อดีข้อที่สองก็คือได้กำไรจาก Capital Gain นะคะในการหลุดแล้วเอามาขายต่อนะคะข้อที่สามนายทุนก็ถ้าเก็บไว้ สองถึงสาม ปีค่อยขายก็ยิ่งมีกำไรมากขึ้นนะคะแล้วก็ปลอดภัยในลักษณะว่าถูกกฎหมายถ้าไม่มาถ่ายวันรุ่งขึ้นสมมติกฎหมายกำหนดไว้วันที่ห้ามกราอย่างเงี้ยถ้าห้ามกราไม่มาถ่ายเมื่อครบกำหนดก็ในทางนิติกรรมก็ตกเป็นของนายทุนเลยนะคะแต่นายทุนของส่วนใหญ่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่นายทุนใจดีนะคะเป็นนายทุนที่ไม่ได้ต้องการที่จะยึดทรัพย์ส่วนใหญ่ก็จะต่ออายุให้ขอว่าเอาดอกมาส่งแล้วก็จะขยายเวลาให้ นะคะขอให้มาดอกมาส่งเท่านั้นไม่ไม่มีนโยบายจะไปยึดทรัพย์นะคะมันก็เป็นการลงทุนแบบหนึ่งนะคะสามารถลงทุนได้ในระยะหกเดือนสิบสองเดือนก็ได้นะคะหรือว่าถ้าตามกฎหมายเนี่ยสิบสองเดือนนะคะแต่ว่าแต่ว่ามีการตกลงกันข้างนอกได้กู้แค่หกเดือนสิบสองเดือนได้เห็นไหมคะถ้ามีเงินเนี่ยมามามาปล่อยกู้อย่างนี้ดีกว่านะคะเราสามารถที่จะได้สองต่อคือไถ่ก็ดีไม่ไถ่ก็ดีมาไถ่ถอนอ่ะเราก็ได้ดอกเบี้ยตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะอ่ะต่อปีแต่ว่าถ้าไม่มาถ่ายเราก็ได้ทรัพย์ตัวนั้นโดยอัตโนมัติเลยสามารถที่จะเอามาขายต่อได้นะคะก็มาฝากให้นายหน้าขายต่อเนี่ยแหละค่ะเหมือนเคสที่ผ่านมาก็เราก็ทำการขายเขาหนึ่งเดือนเราก็ขายให้เลยไม่ต้องรอจนครบเอ่อหนึ่งปีมีธุรกรรมอีกอันหนึ่งการปล่อยกู้คล้ายๆกับขายฝากก็คือการจำนองการจำนองก็คือตกลงว่าทำสัญญากันแล้วก็ที่กรมที่ดินเช่นกันนะคะใช้สัญญาจำนองเป็นหลักแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนก็ถูกสัญญาจำนองเนี่ยก็เสียประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหมดไม่ว่ากี่ร้อยล้านก็ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะซึ่งถูกถ้าเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาขอจำนองถ้าเป็นขายฝากเนี่ยโอ้โหโดนค่าธรรมเนียมเหมือนซื้อขายเลยเนี่ยก็เป็นก็มีค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษีตามระยะปีถือครองแล้วก็ตามราคาประเมินนะคะซึ่งหักหน้าที่จ่ายเหมือนซื้อขายเลยนะแล้วก็อัตราเป็นอัตราก้าวหน้าด้วยตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบ ไปจนถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถ้าสี่ล้านขึ้นไปตัวนี้ค่ะซึ่งบางบางครั้งเนี่ยค่าภาษีเนี่ยเป็นสิบ สิบล้านเลยซึ่งบอกว่าทำขายฝากไม่ได้เลยค่าภาษีกินหมดนะคะเพราะฉะนั้นผู้กู้ก็จะขอร้องให้ว่าขอจำนองแล้วก็ข้อต่างกันอีกอันนึงก็คือสิทธิประโยชน์ในการที่จะไปยึดครองถ้าขายฝากเลยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปอย่าพูดว่ายึดก็เที่ยวว่าเข้าไปในทางนิติกรรมเนี่ยมันก็โอนมาเป็นของนักลงทุนนายทุนที่ให้กู้เลยแต่จำนองเนี่ยไม่ได้จำนองนี่ต้องไปฟ้องร้องบังคับคดีนะคะแล้วส่วนใหญ่ต้องไปขายทอดตลาดหรือไม่นั้นก็มีการตกลงกันแล้วก็ขายออกไปก่อนแล้วก็มาไถ่ถอนนะคะก็ไม่ต้องไปฟ้องร้องแต่จำนองเนี่ยยุ่งยากกว่าในเรื่องต้องไปฟ้องร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ต้องไปฟ้องร้องอะค่ะแต่ฟ้องเสร็จส่วนใหญ่ก็นายทุนก็ชนะนะคะเพราะว่าแต่ใช้เวลาหน่อยยืดเยื้อแต่ก็ได้ได้ได้ทรัพย์มานะคะได้เงินคืนได้เงินต้นคืนนะคะสัญญาอีกแบบนึงเขาเรียกโอนลอยหรือว่าแปะไว้นะคะก็โอนโอนทำสัญญาให้ถือโฉนดไว้เฉยๆถือโฉนดไว้เฉยๆมากู้เงิน แบบนี้เสี่ยงนะคะบางครั้งเนี่ยคนหัวหมอเนี่ยที่เขามีความคิดไม่ดีนะคะเขาก็ไปฟ้องว่าโฉนดเขาหายได้ออกโฉนดใหม่อันนี้เสี่ยงนะคะแต่พวกนี้เขาจะรับต่ำเขาจะไปแจ้งว่าโฉนดหายที่กรมที่ดินส่วนการจำนองก็มีข้อดีอีกอันนึงของที่ต่างกับขายฝากก็คือว่าเวลาเราฟ้องเนี่ยดอกเนี่ยเราก็คิดได้ตลอดไปจนถึงวันฟ้องถึงวันที่เราได้เงินเลยนะคะดอกเบี้ยคิดได้ตลอดแต่ว่าถ้าขายฝากเนี่ยบอกว่าปีหนึ่งหลุดก็คือหลุดก็เป็นไม่สามารถคิดดอกได้อีกแล้วนะคะก็ทุนทรัพย์เท่านั้นก็ยึดทรัพย์มาก็มานั่งขายส่วนใหญ่ก็จะให้นายหน้าที่ทำขายฝากให้เขาเอาไปขายต่อแต่คิดดอกไม่ได้อีกแล้วแต่จำนองเนี่ยเราก็ฟ้องไปเรื่อยๆดอกเบี้ยเราก็ได้ไปจนถึงวันที่สับวันฟ้องวันที่ได้เงินเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ข้อดีของคนที่มีเงินมานั่งรับขายฝากเนี่ยนะคะก็เป็นงานสบายนายทุนรายได้ก็ไม่ต้องเหนื่อยอะไรนะคะ รายได้ดีวันๆก็ดูทรัพย์ก็รับไปเหมือนทำเป็นงานอดิเรกนะคะอีกงานหนึ่งก็เป็นรายได้เสริมที่รายได้ดีกว่าฝากแบงค์นะคะถ้าใครมีมีเงินนะคะเอามาฝากให้ทางเราดูให้ก็ได้นะคะเราก็มีทรัพย์ดีๆเข้ามาเยอะค่ะอย่างเช่นตอนเนี้ยตัวอย่างก็ที่เอกมัยก็มีอพาร์ตเมนต์นะคะสองร้อยสิบห้าตารางวาสามสิบแปดยูนิตก็จะขายฝากหนึ่งร้อยยี่สิบล้านมูลค่าจริงๆอ่ะประเมินกันไว้ตั้งสองร้อยกว่าล้านนะคะแล้วก็ที่เขาพระตำหนักก็เป็นคอนโดยกชุดอ่าประมาณเก้า เจ็ดสิบเก้ายูนิตอ่า สองพัน กว่าตารางเมตรขายอยู่ทั้งหมดถ้าขายได้เนี่ยได้ประมาณตารางเมตรละ หกเจ็ด หมื่นต่อตารางเมตรเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านแต่จะขายฝากประมาณแค่ร้อยล้านเบี้ยก็ตามกฎหมายนะคะห้าสลึงหกสลึงต่อเดือนนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่หมุนเงินไม่กไม่ทันช็อตเงินอาจจะต้องการชั่วคราวนะคะแล้วก็ไม่สามารถกู้ธนาคารได้เพราะธนาคารต้องเช็คเครดิตบูโรเช็คเกี่ยวกับเรื่องรายได้ที่สามารถที่จะมาชำระแบงก์อะไรต่างๆเนี่ยกู้ยากต้องมีโปรเจกต์อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นก็วิ่งหานอกระบบแบบนี้ค่ะซึ่งจะได้เงินไวแล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ต้องเช็คเครดิตบูโรไม่ต้องเช็ครายได้ตีราคาตามมูลค่าทรัพย์ข้อดีข้อเสียก็เลือกเอานะคะว่าท่านจะรับเป็นจำนองหรือจะรับขายฝากนะคะถ้ามีข้อมูลที่ท่านต้องการปรึกษาถ้ามีทรัพย์แล้วก็อยากจะเอาเงินหมุนหรืออะไรนะคะมาปรึกษา For Best ได้ยินดีให้คำปรึกษานะคะหรือท่านจะคอยดูใน ไลน์ แอดของ For Best Property นะคะจะมีทรัพย์พวกนี้ลงอยู่บ่อยๆแล้วก็ถ้าท่านที่ต้องการที่จะได้ดอกผลที่มากกว่าฝากธนาคารก็มาปรึกษา For Best ได้เช่นกันนะคะถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้คลิปนี้มีประโยชน์ก็ ส่งไปให้เพื่อนฝูงที่อยากจะกู้เงินเดือดร้อนอยู่ดูก็ได้ หรือผู้ที่นายทุนที่อยากจะมาเป็นนายทุนรับจำนองขายฝากก็ยินดีนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนนะคะ ตอนนี้วันนี้อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ